เดินกลับบ้านกับคุณตาค่ะ นางนำเองนางรู้ทางแล้วคุณตาเดินตามนางมาเลย ทางนางรู้ทางโอ้คุณตาเดินตามต้อยๆเลยค่ะพี่ๆนางรู้ทางแล้วเนี่ยเห็นปะเออน้องนางมาส่งคุณตาถึงบ้านแล้วค่ะอิ่มถึงเย็นเลยนะคะพี่ๆดูพุงก่อนค่ะโอ้โห นี่น้องนางถูคุณตายังไงล่ะดูดูดูค่ะโอ้ดูสุดๆนะคุณอ่ะเออนี่อ่าจะแอบดูดแหม่มตาแล้วแอบดูดแหม่มตานะดูดแหม่มตาไม่ได้นะ อ้าวไม่อยากกลับบ้านแล้วอยากอยู่บ้านตาแล้วเออเอาเอาหัวสักหัวคว่ำไปแล้วลูก โอ้น่ะน่ะดูไปชนเขาค่ะเอา เออเอาคุณตาแสนดีก็แสนดีมาก โอ้ยเพิ่งอาบน้ำเองทาแป้งแล้วฝุ่นตลบเลยพรางตัวแล้วพรางตัวแล้วพ่อไม่เห็นหรอกนางพรางตัวแล้วโอ้ย นั่นไงนั่นไงนั่นไงโอ้โหฝุ่น สวัสดีค่ะสวัสดียามเย็นๆนะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะวันนี้นะคะคุณตาได้มาเล่นที่บ้านเราถึงเย็นเลยนะคะตอนเย็นแล้วนะคะน้องมินนี่ก็จะอาสาไปส่งคุณตาเองเลยนะคะวันนี้ เดินไปส่งคุณตาแสนดีด้วยตัวเองเลย ไปกันไปกันเดี๋ยวนี้น้องนางเป็นเจ้าถิ่นแล้วนะคะคุณตาเดินตามหลังนะ อ่าฮะ มาตามแป๋วแป๋วรู้ทางแล้ว แป๋วรู้ทางแล้ว <laughs> จะถึงบ้านกันสักทีไหมล่ะเนี่ย เอา จอดพักก่อนจอดพักก่อน อืม เออ นางขอชิมตรงนี้ก่อนนะ อืม อืม ป่ะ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 มามามา ไปการกลับบ้านเรากัน โอ้ น้องนางเขาเป็นคนในพื้นที่แล้วเขา ให้คุณตาเดินตามเลยคุณตาเดินตามหนูนะ เดี๋ยววันนี้น้องนางจะพาคุณตานะคะ เดินกลับบ้านเลยอ่ะคุณตาแวะก่อน คุณตาแวะก่อน นางแวะด้วย โอ้ยหลานก็แวะตาก็แวะ นะคะ ไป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  ไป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  กลับบ้านกันนะคะพอดีพี่ควานคุณตาไปตัดหญ้านะคะเราก็ พาคุณตากลับบ้านนะคะให้น้องแป๋วมาด้วยนะคะก็เป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะพี่ๆอ่าอุ้ย ตอนนี้พี่ตูบไม่อยู่ <laughs> วันนี้ทางสะดวกนะคะพี่ตูบไม่อยู่ อ่ะ ป่ะ กลับมาเร็วกลับมาเร็วมาเร็วมาเร็ว <laughs> เดี๋ยวนี้ก็คือนางจะ คุ้นชินกับทางนี้ค่อนข้างที่จะมากแล้วนะคะพี่ๆเพราะว่า ก็ได้พาเดินไปกลับทุกวันเลยนะคะทุกวันเลย ตอนเช้าบ้างตอนเย็นบ้างนะคะ แต่ก็พาเดินอยู่บ่อยๆนางก็จะเริ่มชินแล้วนะคะ แต่ถ้าถามว่ายังมีกลัวไหมก็ก็ยังมีกลัวบ้างนะคะกลัวพี่ตูบเวลาเขามาแบบว่า เห่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีกลัวบ้างนะคะ ก็ค่อยๆปรับค่อยเป็นค่อยไปกันนะคะ บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกดินจ้า น้องนางเดินกลับบ้านกับคุณตาค่ะ อืมนางนำเองนางรู้ทางแล้วคุณตาเดินตามนางมาเลย อ๋อ คุณตาก็น่าเอ็นดูนะคะเดินตามหลานต้อยต้อยต้อยเลย ไป กลับบ้านเรากันจ้าโอ้คุณตาท้องตึงเลยค่ะพี่ๆดูค่ะ ท้องตึงเลยปาลูกปะ เยอะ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 คุณตาเขาไปแล้วเยอะ เอ้ยเอ้ย เอ้ย คุณตาเขาไปแล้ว นางจะยอมเดินหลังคุณตาเปล่า โอ้ยดูพุงค่ะ ตาก็พุงแลบหลานก็พุงแลบนะคะงานนี้ ไป กลับบ้านเรากันนะคะ คุณตาก็จะเดินเร็วแบบวัยรุ่นก็ไม่ค่อยได้แล้วนะคะพี่ๆปีหน้าคุณตาก็เข้าเลขหกแล้วนะคะ ปีนี้คุณตาห้าสิบเก้าปีนะคะ ปีหน้าคุณตาหกสิบปีนะจ๊ะแล้วก็ในส่วนของขนหางคุณตานะคะหลายๆท่านเพิ่งเข้ามาติดตามเพิ่งเข้ามารับชมนะคะแม่นี้ขนหางคุณตาไปทางไหนนะคะ เอ่อคุณตานะคะไม่มีขนหางตั้งแต่เรา รับเขามาดูแลแล้วนะคะตั้งแต่คุณปู่รับเขามาดูแลแล้วนะคะ อ่าคุณตาแสนดีแม่โดะ คุณพ่อแสนสุขเนี่ยเป็นช้างของคุณปู่นะคะ แต่ว่า น้องมินนี่เนี่ยเป็นช้างของแม่นิกนะคะ ไป อ่าเดินกลับบ้านแล้ว ลูกนางไม่ใช่ทางนั้นลูก <laughs> ลูกนางจะเข้าทางนั้นตลอดเลยค่ะพี่ๆเข้าผิดทางนี่บ้านเราถึงบ้านเราแล้วนะคะ ประมาณสามร้อยเมตร <laughs> ระยะทางบ้านเราประมาณสามร้อยเมตรนะคะมาบ้านคุณตา อ่าถึงบ้านเราแล้ว ไป เดี๋ยวเข้าบ้านเลย เดี๋ยวเข้าบ้านเลยนี่นางนำทางนางรู้ทางโอ้โหคุณตาเดินตามต้อยๆเลยค่ะพี่ๆนางรู้ทางแล้วเนี่ยเห็นปะ เออน้องนางมาส่งคุณตาถึงบ้านแล้วค่ะ นะคะ ไปไหนเนี่ย ไปไหนอ่ะอูดูพุงค่ะ อาบน้ำสวยๆมาส่งคุณตานะคะ เอ้ย ลืมถ่ายไม่ทันลุงอ้วนเดินตกหลุมนะคะ ไปคุณตาเดินไปกินหญ้าเองเลย พี่ควานตัดทั้งหญ้าตัดทั้งอ้อยมาไว้ให้เต็มที่เลย นะคะ น้องนางหิวน้ำบ่ลุง ลูกแป๋วของเราหิวน้ำหรือเปล่า เขาไปกินในนี่กับตาแหละเนาะ กินอ้อย กินอ้อยกรอบๆนะคะ อืม ขอกินหญ้าก่อนนะ นางเดินมาเมื่อยนางขอกินหญ้าก่อน อ่ะ เดี๋ยวอาบน้ำกันก่อนค่ะพี่ๆเย็นๆด้วยกันก่อนนะคะอาบน้ำขัดสีชวีวันยามแรงๆกันก่อนนะคะ อาบน้ำให้คุณตาก่อนอุ้ยคือพุงคุณตาใหญ่มากนะคะพี่ๆเดี๋ยวน้องนิกให้ดูชัดๆวันนี้คุณตาไปกินผลไม้กับเรา พุงใหญ่มากนะคะ นี่ดูมุมนี้จะได้ชัดๆนี่น้องนางถูคุณตายังไงล่ะลูกโอ้ดูดูดูค่ะ โอ้ ถูสุดๆเลยโอ้น่ะ เออ ใน อ่าจะแอบดูดแหม่มแหม่มตาแล้วจะแอบดูดแหม่มแหม่มตานะ ดูดแหม่มตาไม่ได้นะ ดูค่ะพี่ๆ โอ้ยลูกแป๋วถูตาตาถูลูกแป๋วนะคะ ตาคนก็ต่างถูกันดูค่ะ อุ้ยพุงตาใหญ่มากค่ะพี่ๆเห็นไหมเอ่ย คุณตากินอิ่มมากนะคะกิน ผลไม้บ้านเรานะคะได้รับความเมตตาจาก คุณแม่ เอฟ ซี ผู้ใจดีทุกๆท่านนะคะวันนี้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ผู้ใจดีนะคะเมตตาสนับสนุนผลไม้นะคะในวันนี้นะคะ คุณตาอิ่มถึงเย็นเลยนะคะพี่ๆดูพุงก่อนค่ะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ กินกล้วยแบบจุกๆไปเลยนะคะวันนี้ กินกล้วยกลับมาแล้วกินอ้อยต่อนะคะ อ้อยเนี่ยได้รับความเมตตาจากพี่ชลวรรณนะคะ แล้วก็ย่านะคะได้รับความเมตตานะคะจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะ อาหารของเด็กๆก็จะมีทั้งหญ้าและมีทั้งอ้อยเลยนะคะ อยากกินอะไรก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ อ่า อาบน้ำคลายร้อนด้วยกันก่อนค่ะพี่ๆสองสามวันมานี้อากาศร้อนนะคะแดดแรง อ่ะ คุณตาก็อยากอาบน้ำก็อยากอาบนะคะแต่ว่าอยากเล่นก็อยากเล่นอยากกินก็อยากกิน <laughs> โอ้ยน้องนางมากินอ้อยบ้านคุณตาหมดแล้วเด้อนี่ เออ อาดึงดึง ไปไหนเนี่ย โอ้ยผิวเงาเงาแบบนี้สวยจังเลย ที่นั้นชอบแต่มอมแมมตลอดเลย พุงก็แน่นแล้วไอ้เฮ้ยกลัวตาหายกลัวตาหาย รู้ว่านะคะ เดินมาเนี่ยระหว่างคุณตากับน้องมินนี่เนี่ยเราระวังใครมากกว่ากันคะ
ระวังน้องมินนี่ครับผมโถนั่ง
โอ้ ระวังน้องมินนี่เหรอคะ
ครับ
โอ้โหแล้วคุณตาเลยไม่ระวังเหรอคะ
คุณตาเขานิ่งครับผมแต่ลูกสาวเรานู่นไปกวนใครเขาเรื่อย
โอ้ คุณตาเขานิ่งนะคะพี่ๆลูกสาวของเราก็อย่างที่เห็นเลยค่ะเขาไปถูเสา เขาไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนที่ไหนล่ะฮะ เออเขาไปมาถูแป๊บหนึ่งใช่ไหมลูก อือใช้ทุกพื้นที่บ้านตาให้มันคุ้มหน่อย ไปไหนน่ะ ไปไหนไปไหน หาไอเหลี่ยมเสาถูนะคะพี่ๆได้ที่ถูยัง มาถูบ้านตาได้นี่เอาดูค่ะ เออ อุ้ยดูค่ะดูอัน สามชั้นนะคะไม่รู้กี่ชั้นค่ะพี่ๆช่วยน้องนับหน่อยนะ <laughs> ไม่รู้กี่ชั้นเด้อนี่เอา ว่าไงลูก ไปไหนเนี่ย ไปไหนอ่ะ ดู เออ มาบ้านตาทั้งทีก็เดินให้มันคุ้มหน่อย ทัวร์ให้คุ้มหน่อย อายังอยากกลับบ้านยัง อ่านั่นไง โอ้ยเพิ่งอาบน้ำเองทาแป้งแล้ว ฝุ่นตลบเลยพรางตัวแล้วพรางตัวแล้วพ่อไม่เห็นหรอกนางพรางตัวแล้ว โอ้ย นั่นไง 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 โอ้โห ฝุ่นตลบไปเลยจ้า ดูค่ะพี่ๆ อุ้ยอ้วนมากตุตะเลย อ่ะคุณตาอาบน้ำเสร็จแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้วโอ้ยฝุ่นเต็มเลยน้องนางของแม่ เล่นอะไรแบบนี้เนี่ย อ้าว ป้าโน่คุณตาขับพักผ่อนแล้ว เราเตรียมตัวกลับบ้านกัน เอาคิดถึงพ่อคิดถึงพ่อคิดถึงพ่อแสนแล้ว เอา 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 อ่า เดี๋ยวให้คุณตาพักผ่อนก่อนนะคะ น้องนางก็ <laughs> ตามที่เห็นเลยค่ะพี่ๆ อ่า อ้าว ไม่อยากกลับบ้านแล้วอยากอยู่บ้านตาแล้วเออเอา เอา หัวสักหัวคว่ำไปแล้วลูก โอ้ น่ะ น่ะ ดูไปชนเขาค่ะเอา เออเอา คุณตาแสนดีก็แสนดีมากนะคะดูค่ะ หลานจะโอ้มุดซ้ายมุดขวาถูแล้วถูอีกไม่ว่าเลยนะคะ ดูเอาเถิดค่ะพี่ๆดูเอาเถิดค่ะ
มามามาอยู่
เออกลัวกลัวสูงสูงสูงกลัวกลัวกลัว
เออมานั่ง เออ เออ
<laughs> กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว ปาปาปากลับบ้านเรากันกลับบ้านเรากันนะนะนะมีเอียงมีเอียง มีเอียงมีเอียง ปะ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  โอเคค่ะพี่ๆวันนี้ภารกิจมาส่งคุณตาก็ลุล่วงไปด้วยดีนะคะโอ้ร้องหาพ่อแล้วเดี๋ยวพาไปหาพ่อลูก เดี๋ยวพาหาพ่อหาพ่อ นะคะโอเค เดี๋ยวกินน้ำกินท่าก่อนกลับบ้านนะคะระยะทางไกลมากประมาณสามร้อยเมตร <laughs> คุณนะขึ้นไปอีกแล้ว โอ้ยสุกซนตามภาษาเขานะคะพี่ๆ โอเค สำหรับวันนี้นะคะก็ขอพักความน่ารักของแป๋วแหววไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใน อี พี ต่อไปนะคะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ลุกครับลุก เลย